สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาฟังคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนาม หลังเวียดนามลงข่าวเจชนาธิปนะครับ ดวลแข่งกับปารีสแซ็งแฌร์แม็ง คาวาซากิ ฟรอนตาเล่พ่ายกับปารีสไป สองประตูต่อหนึ่ง ว่าแฟนบอลชาวเวียดนามเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกได้มากล่าวว่า ชนาธิปเผชิญหน้ากับปารีสแซ็งแฌร์แม็งทั้งสามคนเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการ ของผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้เล่นเวียดนามจะเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามได้มากล่าวว่า การได้มีโอกาสเล่นกับเมสซี่ถือเป็นสิทธิพิเศษของชนาธิป คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่าเมสซี่ เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์เล่นออกมาได้อย่างเต็มที่นึกว่าสามคนนี้จะไม่มาร่วมซ้อมยกเลิกทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า ชนาธิปเผชิญหน้าเมสซี่ได้ และยังถ่อมตัวสุดๆ น่ารัก มั่นใจในการเล่นบอล และชนาธิปก็ยังเล่นได้โดดเด่น คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า ไอดอลชนาธิปได้พิสูจน์ฝีมือของเขาแล้ว เวียดนามเมื่อไหร่เมสซี่ล่ะ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า พิจารณาจากปัจจุบันชนาธิปเล่นกับเมสซี่ ซึ่งดูดีมีระดับเกินไป เมื่อไหร่จะได้เห็นผู้เล่นเวียดนามเผชิญหน้ากับเขาบ้าง ส่วนคอมเมนต์ถัดมามากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเมสซี่ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ เพราะเขาคือราชาแห่งมิตรภาพ คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า ผู้เล่นที่มีรายได้สูงสุดของสโมสร และพวกเขายังคงทุ่มเท ให้ความมุ่งมั่นกับสโมสร ไม่เคยใช้ข้ออ้าง มันคือความเป็นมืออาชีพ ความเคารพต่อพันธมิตร ความเคารพต่อผู้ชม คอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า ชนาธิปยังเล่นกับเมสซี่ แต่นักเตะของเรายังไม่มี ส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า มองดูเด็กๆของแฟนบอลที่สนามเผชิญหน้ากับเมสซี่ และยังถือเป็นสิ่งสุดยอดสำหรับผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายได้มากล่าวว่า ดีมากยินดีด้วยชนาธิป ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนาม